ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PowerMath 411 โดยครูปุ๋ยพัชรินทร์เผาตะคุนะคะสำหรับคลิปนี้จะมาสอนเรื่องโจทย์สมการค่าสัมบูรณ์ เรื่องจำนวนจริงของนักเรียนชั้นม.4 นะคะ วันนี้จะนำเสนอโจทย์ทั้งหมด 4 ข้อด้วยกัน ซึ่งก็สังเกตว่านะคะมันจะเป็นโจทย์ค่าสัมบูรณ์นะคะ ฝั่งขวานี้ข้อที่ 1 ฝั่งขวานี้เป็นจำนวนนะคะ เป็นจำนวนเต็ม ส่วนข้อที่2นะคะ ฝั่งขวาเนี่ยมันจะมีตัวแปรนะคะ มี x บวก5นี่ก็อยู่ในรูปของพหุนาม รูปแบบข้อที่3นะคะ ก็คือเป็น absolute ทั้งคู่เลยนะคะ เป็นค่าสัมบูรณ์ทั้งคู่เลย ฝั่งซ้ายก็ค่าสัมบูรณ์ ฝั่งขวาก็ค่าสัมบูรณ์ ในข้อที่4นะคะ จะมีเลข2อยู่ข้างหน้านะ ในแต่ละรูปแบบนะคะ จะมีวิธีการอย่างไรเนี่ย ถ้าสนใจก็เข้าไปดูต่อได้เลย โจทย์ข้อที่1 ค่าสัมบูรณ์ของ 2x บวก3มีค่าเท่ากับ9ข้อนี้จะมีวิธีการทำอย่างไร เอาล่ะ เดี๋ยวปูพื้นฐานของเดิมสักนิดนึงนะคะ จากหลักการเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าเรามี absolute x แล้วมีค่าเท่ากับ9นะคะ แปลว่า x เนี่ยจะเป็นอะไรได้บ้างนะคะ แปลว่า x เนี่ยก็อาจจะออกมาเป็น 9 ได้เลยใช่ไหมคะ หรือเป็นอะไรได้ด้วย x ก็เท่ากับลบ9ได้ด้วยนะคะ เหตุผลเพราะอะไร เพราะ absolute 9 เท่ากับ 9 นะคะ และ absolute ลบ9 ก็เท่ากับ 9 เช่นเดียวกัน โอเค นี่คือหลักการ เพราะฉะนั้นนะคะ หมายความว่าถ้าด้านขวาเป็นจำนวนเต็มแบบนี้นะคะ นักเรียนก็ให้ตัวที่อยู่ใน absolute นะคะ ตัวที่อยู่ใน absolute นั้นมีค่าเท่ากับ 9 แล้วก็ลบ 9 ก็คือเป็นทั้งตัวมันเองที่มีค่าเป็นบวกและมีค่าเป็นลบ โอเคนะคะ ข้อนี้ก็เช่นเดียวกัน เราก็จะเขียนได้ว่า จะได้ 2x บวก3นะคะ ตัวที่อยู่ใน absolute นั้นจะมีค่าเท่ากับ 9 นะคะ หรือ 2x บวก3จะมีค่าเป็นลบ9ค่ะ เราก็จะได้สมการขึ้นมา 2 สมการนะคะ เมื่อเราแก้สมการนั้นก็จะได้ 2 คำตอบมาดูสมการฝั่งซ้ายนะคะ เราอยากได้ค่า x นักเรียนก็เก็บพจน์ที่มี x ไว้นะ 2x อยู่ด้านซ้าย แล้วเราก็จะย้าย 3 มาอีกข้างหนึ่ง หลักการย้ายข้างก็คือถ้าบวก 3 ย้ายมาเนี่ย มันจะต้องเป็นลบ 3 9 ลบ 3 ได้ 6 ใช่ไหมคะ เท่ากับ 2x 2 คูณ x อยู่นะคะ 2 คูณ x อยู่ย้าย 2 มาหาร 6 2 3 ได้ 6 นั่นเองนะคะมาดูฝั่งขวามือ เก็บ 2x ไว้ฝั่งซ้ายนะคะ ย้ายบวก 3 มาก็จะต้องเป็นลบ 3 ซึ่งจะเขียนเป็นลบ 9 แล้วก็ลบ 3 ได้เท่าไหร่เอ่ย 9 10 11 12 ได้ลบ 12 นะคะ จากนั้นย้าย 2 ไปหารนะคะ 2 6 12 แล้วก็ติดลบนั่นเอง 2 คูณลบ 6 ได้ลบ 12 เอาละก็แปลว่าเราได้ค่า x 2 ค่านะคะ เราอาจจะลองนำคำตอบที่ได้เนี่ยไปแทนค่าดูนะคะว่าสมการเป็นจริงหรือเปล่า ถ้า x เป็น 3 นะคะ 2 คูณ 3 ก็ได้ 6 6 บวก 3 เนี่ยก็เป็น 9 นะคะ ซึ่งก็ถูกต้อง แล้วถ้า x เป็นลบ 6 ล่ะ 2 คูณลบ 6 นะคะ ได้ลบ 12 บวก 3 มันก็คือ absolute ของลบ 9 ซึ่งเท่ากับ 9 เช่นเดียวกัน แสดงว่า 2 จำนวนนี้เป็นคำตอบของสมการ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบนะคะ ซึ่งโจทย์บอกว่าให้ตอบในรูปเซต เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ปีกาค่ะ ก็เอาตัวน้อยขึ้นก่อนนะคะ ก็คือลบ 6 แล้วก็ 3 นี่คือเซตคำตอบของสมการข้อที่ 1 ค่ะ โจทย์ข้อที่ 2 ค่าสัมบูรณ์ของ x ลบ 3 เท่ากับ x บวก 5 โอเค ฝั่งขวามือนะคะ จะอยู่ในรูปของพหุนามนะคะ แล้วก็ข้อควรระวังนิดนึงนะคะ เวลาหาค่าด้านขวาออกมาเนี่ย นักเรียนก็ระวังอย่าให้มันติดลบนะคะ เพราะว่าค่าสัมบูรณ์เนี่ย ถ้ามันถอดออกมานะคะ มันจะมีค่าเป็นบวกหรือเป็น0เท่านั้นนะ เอาล่ะ ทีนี้ถ้าเจอโจทย์แบบนี้จะทำยังไงนะคะ หลักการของรูปแบบนี้ก็คือเราจะต้องยกกำลังสองทั้งสองข้างค่ะ มันมีทฤษฎีที่รองรับก็คือ ถ้า absolute ของ x นะคะ เมื่อยกกำลังสองเนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับ x กำลังสองเลย นั่นก็หมายความว่านะคะ ถ้าตัวที่อยู่ใน absolute ยกกำลังสองเนี่ย มันก็จะกลายเป็น x ธรรมดา ก็จะออกมาจาก absolute ได้นั่นเอง เรามาทำดูนะคะ เราจะเขียนได้ว่า absolute ของ x ลบ 3 ยกกำลังสอง ฝั่งขวามือนะคะ เราก็ใส่วงเล็บไว้ เพราะว่ามันเป็นก้อนพหุนาม ใส่วงเล็บก่อน แล้วค่อยยกกำลังสองนะคะ ทีนี้สำหรับตัวนี้นะคะ มันเป็น absolute แต่ยกกำลังสอง มันก็จะกลายเป็นพหุนามธรรมดา ก็คือ x ลบ 3 ทั้งหมดกำลังสองนั่นเอง จากนั้นให้นักเรียนย้ายข้างตัวนี้นะคะ ย้ายจากฝั่งขวาของเครื่องหมายเท่ากับมาอยู่ทางซ้าย ซึ่งหลักการย้ายข้างนะคะ นักเรียนก็จากบวกเนี่ยย้ายมาใส่ลบไปข้างหน้านะคะ ลบของในวงเล็บ x บวก 5 ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ 0 ค่ะ นะ จากด้านขวาย้ายไปอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ ตอนนี้ เอาละหลักการที่เราจะใช้ต่อไปนะคะ ก็คือสูตรผลต่างกำลังสอง สูตรนี้ก็คือ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง เท่ากับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนะสองวงเล็บคูณกันนะคะหนึ่งเป็นลบอันหนึ่งเป็นบวก หรือนักเรียนเนี่ยจะทำเป็น หน้าบวกหลังก่อน แล้วค่อยเอาหน้าลบหลังก็ได้นะคะ แต่ว่าครูเนี่ยถนัดแบบนี้นะ ถนัดแบบนี้ โอเค แล้วเราก็สังเกตว่านี่คือหน้านะคะ x ลบ3ยกกำลังสองนะ นี่คือหน้า หลังเนี่ยก็คือ x บวก5งั้นเวลาเรามาเขียนในฝั่งขวาเนี่ยนะคะ เขียนเป็นเท่ากับเนี่ย เลขชี้กำลังจะหายไปนะคะ เราก็จะเอาแค่ตัวหน้ากับตัวหลังมาเขียนเท่านั้นนะ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะเขียนได้ว่าตัวหน้าเนาะก็ x ลบ3นะคะ ทีนี้ลบด้วยก้อนหลัง ก้อนหลังนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ เมื่อเราแจกแจงลบเข้าไปนะคะ แจงลบเข้าไป จะได้เป็นลบ x แล้วก็ลบ5ค่ะ ทันไหมเอ่ย แจงเครื่องหมายลบเข้าไปนะคะ เอาล่ะ ทีนี้ก็คูณกับก้อนอีกก้อนหนึ่ง ก้อนนี้นะ เอา หน้าบวกหลัง หน้าคือ x ลบ3บวกก้อนหลังคือ x บวก5ค่ะ แล้วก็เท่ากับ0นี่คือสูตรผลต่างกำลังสองนะคะ เกิดอะไรขึ้นบ้างไปดู ในวงเล็บแรกนักเรียนจะเห็น x ลบ x ก็หมดไปนะคะ ก็จะเหลือแค่ลบ8นะคะ ลบ3กับลบ5รวมกันเป็นลบ8ก้อนหลังนะคะ x บวกกับ x เนี่ยมันจะได้ 2x นะคะ 2x แล้วก็ประเภทที่เป็นจำนวนนะคะลบ3บวก5ก็คือ5ลบ3ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้บวก2นั่นเอง สมการในบรรทัดนี้นะคะ สังเกตว่าจะมี x อยู่ที่เดียว ก็แปลว่า x เนี่ยจะมีเพียงค่าเดียวเท่านั้นนะคะ เอาล่ะ ทีนี้จะแก้สมการยังไงนะคะ เราอยากได้ค่า x เราก็ต้องกำจัดลบ8ก่อนนะคะลบ8เนี่ยมันคูณอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็หารนะคะ ย้ายเอาไปหารเนาะ ซึ่ง0หารลบ8เนี่ยนะคะ ก็ออกมาเป็น0เราก็จึงเหลือแค่ 2x บวก2เท่ากับ0ค่ะ จากนั้นนักเรียนเอา2ไปหารนะคะ2ไปหารก็2 1เป็น2ค่ะ แล้วก็2 0ได้0ย้ายข้างอีกทีนะคะ จากบวก1ย้ายมาก็จะเป็นลบ1นั่นเอง นี่คือคำตอบนะคะ จะใช่หรือไม่ ลองเอาไปแทนค่าดูนะ x เป็นลบ1นะคะ ลบ1แล้วลบ3กลายเป็นอะไร กลายเป็น absolute ลบ4นะคะ ฝั่งขวามือนะคะลบ1บวก5ก็คือ5ลบ1 5ลบ1ก็เท่ากับ4ฝั่งซ้ายนะคะ absolute ลบ4อ้าวก็ออกมาเป็น4 4 เท่ากับ 4 จริงนะคะอันนี้แทนค่าดูแล้วมั่นใจนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ตอบนะคะ เซตคำตอบก็คือลบ1ซึ่งก็มีคำตอบเพียงข้อเดียวเท่านั้นเข้าใจไหมคะงั้นถ้าเจอฝั่งขวาเป็นพหุนามแบบนี้นะคะ ยกกำลังสองทั้งสองข้างนะ เป็นวิธีที่โอเคครูเลือกใช้นะคะ แล้วเราก็เวลาหาคำตอบได้ก็เอาไปแทนค่าในสมการด้วยนะ ว่ามันเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือเปล่า โจทย์ข้อที่ 3 absolute x ลบ1เท่ากับ absolute 2x บวก1ก็จะสังเกตว่ามันจะมีเครื่องหมาย absolute อยู่ทั้งสองข้างของเครื่องหมายเท่ากับเลยนะคะ วิธีการทำเราก็จะใช้วิธียกกำลังสองทั้งสองข้างเหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้ว่า absolute x ลบ1ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ absolute 2x บวก1ยกกำลังสองนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้กลายเป็นก้อนพหุนามธรรมดาค่ะ ก็คือออกมาจาก absolute ได้ ในฝั่งขวานั้นก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นวงเล็บพหุนามตามปกติแล้วก็ย้ายข้างมานะคะ ถ้าย้ายข้างมาเนี่ยก็ต้องเป็นเขียนเป็นลบก็ลบในวงเล็บ 2x บวก1ทั้งหมดกำลังสองย้ายมาแล้วด้านขวาก็จะเท่ากับ0นั่นเอง เราก็ใช้สูตรผลต่างกำลังสองเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะได้ว่าก้อนหน้านะคะ x ลบ1หน้าลบหลังนะคะ ลบก้อนหลังแจกแจงเครื่องหมายลบเข้าไป ก็จะเป็นลบ 2x ลบ1จากนั้นก็เป็นหน้าบวกหลังนะคะ หน้าก็เป็น x ลบ1แล้วเราก็บวกด้วยก้อนหลังคือ 2x บวก1นั่นเอง โอเค จากนั้นเราก็มาคำนวณในวงเล็บนะคะ x ลบ 2x นะ x ลบ 2x นะคะ จะได้เป็นลบ x ค่ะ แล้วก็ลบ1รวมกับลบ1นะคะ จะกลายเป็นลบ2ค่ะ วงเล็บหลังนะคะ x บวก 2x ก็จะได้ 3x ลบ1บวก1ลบ1บวก1ก็กลายเป็น0ไป เพราะฉะนั้นวงเล็บหลังนี้ก็จะเป็นแค่ 3x เท่ากับ0นะคะ แล้วเราก็ให้สังเกตนะคะ สังเกตว่าหน้า x เนี่ยมันจะมีเครื่องหมายลบอยู่นะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยเอาลบ1คูณเข้าไปในวงเล็บแรกนะคะ ลบ1เนี่ยก็คือคูณเข้าไปทั้งสองข้างของสมการ แต่จะคูณเฉพาะวงเล็บแรกเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นไปตามหลักการนะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ กลายเป็น x บวก2แล้วก็คูณกับ 3x ซึ่งนักเรียนก็จะเห็นว่ามันจะมี x อยู่ 2 ที่นะคะ ก็อธิบายดังนี้ นี่คือพหุนามที่ 1 พหุนามที่ 2 นะคะ ถ้ามีจำนวนจริง 2 ตัวคูณกันแล้วเป็น 0 เราก็จะได้ว่านะคะ x บวก2เนี่ยเท่ากับ 0 หรือ 3x เท่ากับ 0 นั่นเอง ก็เป็นการแก้สมการพหุนามตามปกติซึ่งสมการแรกนะคะ เราก็ย้ายบวก 2 มาฝั่งขวา x ก็จะเท่ากับลบ 2 ส่วนสมการนี้ 3 คูณ 0 อยู่นะคะ 3 คูณอะไรได้ 0 3 ก็ต้องคูณ 0 ใช่ไหมคะ ก็แปลว่า x เท่ากับ 0 นั่นเอง ก่อนที่จะตอบอย่างมั่นใจนักเรียนก็นำค่า x ไปแทนค่าดูก่อนนะคะ ว่าได้จริงหรือไม่ ซึ่งครูแทนค่าดูแล้วนะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง แล้วเราก็ตอบในรูปเซต เพราะฉะนั้นก็เป็นเซตของลบ2กับ 0 นั่นเอง ก็เรียบร้อยนะคะ วิธีการข้อนี้ก็คือยกกำลังสองทั้งสองข้างนั่นเอง ต่อไปเป็นโจทย์ข้อที่ 4 ก็เป็นโจทย์สุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ ก็จะมี 2 คูณอยู่กับ absolute x บวก3 เท่ากับ absolute x ลบ2ข้อนี้มีเลข 2 เพิ่มเข้ามานะคะพิเศษกว่าข้ออื่นๆ วิธีการนะคะ วิธีการครูก็จะนำ2เข้าไปคูณในวงเล็บเลยนะคะเข้าไปคูณใน absolute เลยนะ เพื่อไม่ให้มันเสียเวลานะคะ แล้วก็จะกลายเป็น absolute ของ 2x ใช่ไหม2ไปคูณ 2คูณ3ก็เป็น 6 นะคะ ก็ได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ เราก็จัดการนำเลข 2 เข้ามาใน absolute แล้ว หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นวิธีการตามปกติที่เราทำมา ก็คือครูก็จะใช้การยกกำลังสองทั้งสองข้างแบบนี้นะคะเราก็ทำมาหลายข้อแล้วนะคะ ก็มันจะสามารถออกมาจากเครื่องหมาย absolute ได้เนาะ แล้วก็ย้ายมาไว้ฝั่งเดียวกันนะคะ ก็เป็นแค่วงเล็บของพหุนามตามปกติ จากนั้นใช้สูตรอะไรเอ่ย สูตรผลต่างกำลังสองนะคะ พจน์หน้าค่ะ พจน์หน้าใหญ่ๆคือ 2x บวก6นะคะ แล้วก็ลบด้วยก้อนหลังนะ ก็ลบด้วยก้อนหลัง ก็จะต้องเป็นลบ x ใช่ไหมคะ พอแจกแจงเครื่องหมายลบมาชนลบเนี่ย ก็จะกลายเป็นบวก2 ต่อไปตามสูตรก็คือหน้าบวกหลัง เพราะฉะนั้น 2x บวก6เนี่ยเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็บวกด้วยก้อนหลัง ก้อนหลังคือก้อนนี้นะคะ ก็ต้องบวกด้วย x ลบ2เท่ากับ 0 จากนั้นก็คำนวณในวงเล็บ 2x ลบออก 1x นะคะ ก็จะเหลือ 1x 6บวก2นะคะ ก็เป็น 8 อีกวงเล็บหนึ่ง 2x บวก x ก็จะกลายเป็น 3x 6 ลบออก 2 เหลือบวก 4 เท่ากับ 0 2 วงเล็บคูณกันมีค่าเท่ากับ 0 ก็แปลว่าวงเล็บแรกเนี่ยจะมีค่าเป็น 0 นะคะ หรืออาจจะเป็นวงเล็บหลังนะคะ 3x บวก 4 มีค่าเท่ากับ 0 เราก็จะแก้สมการทั้ง 2 สมการนี้ ซึ่งสมการแรกนะคะ x จะมีค่าเป็นลบ 8 สมการที่ 2 นะคะ นักเรียนย้ายบวก 4 มาเนี่ยก็จะเป็นลบ 4 3 คูณอยู่เอา 3 ไปหารก็จะเป็นลบ 4 ส่วน 3 นะคะ นี่ก็คือคำตอบ โอเค งั้นก็คำตอบก็คือเซตของลบ 8 กับลบ 4 ส่วน 3 นั่นเอง เรียบร้อยค่ะ ก็สรุปว่าการแก้สมการที่อยู่ในรูปของค่าสัมบูรณ์นะคะ ก็มีวิธีการแก้ที่สำคัญเลยก็คือการยกกำลังสองทั้งสองข้างนะคะ ก็นักเรียนก็ฝึกทำบ่อยๆนะ ฝึกทำบ่อยๆนะคะ แล้วก็พวกระมัดระวังพวกเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบอะไรพวกนี้ดีๆเนาะ แล้วก็อย่าลืมแทนค่าในสมการด้วยว่าได้คำตอบที่เป็นจริงหรือเปล่านะคะ ฝึกทำบ่อยๆนะคะ จะได้เกิดความมั่นใจเวลาเราสอบเนี่ย พกความมั่นใจไปเต็มกระเป๋าเลยนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนทำข้อสอบได้คะแนนสูงๆทุกคนเลย แล้วก็พิเศษสำหรับครูผู้สอนนะคะ ใครที่ยังไม่มีเอกสารประกอบการเรียนการสอนเรื่องจำนวนจริงนะคะ สามารถเข้ามาดูได้ที่เพจครูปุ๋ยสอนเลขม.4 เพจใหม่ หรือจะสแกน QR code ก็ได้เลยนะคะ มันก็จะเป็นไฟล์ PDF นะคะ รวมทั้งไฟล์ Word ด้วยนะคะ ถ้าคุณครูต้องการเนาะ มันก็จะมีทั้งหมด 42 หน้า 56 ตัวอย่าง แบบฝึกหัดมี 9 ชุด แล้วก็แนวข้อสอบ 1 ชุดนะคะ ถ้าสนใจก็เข้าไปดูได้เลย วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมมานะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ